สวัสดีครับโค้ชภูมินะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีที่ร่างกายของเรา ลดไขมันในร่างกายของเราลง คนทั่วไปชอบมีคำถามว่า จะลดแขนทำยังไง ลดขาทำยังไง ลดพุงทำยังไง ลด สัดส่วน ลดเฉพาะส่วนทำยังไง ประมาณนั้นเนาะทีเนี้ยร่างกายของเราอะครับไม่ได้มี แนวโน้มที่จะลดไขมันเฉพาะส่วนได้นึกออกใช่ไหมครับไม่งั้นคือถ้าเราวิ่งเยอะๆอะขาเราคงรีบแห้งไปแล้วแต่พุงเรายังคงอยู่ ถูกไหมหรือว่าสำหรับคนที่ซิทอัพอย่างเดียว วันละ100วันละพันที เราคงเห็นเขาแบบเอวคอดมากๆแต่ว่า ตัวต้องอ้วนขาต้องอ้วนนึกออกใช่ไหมครับ ดังนั้น มันไม่สามารถลดเฉพาะส่วนได้อีเวนว่าอะตอนนี้อาจจะมีแนวโน้มวิธีการที่อาจจะทำให้เราสามารถลดเฉพาะส่วนได้ก็จริง คือเรา weight training ส่วนที่เราต้องการเล่นทีละข้าง สมมุตินะเราต้องการลดแขนใช่ไหมครับถ้าจะเล่น barbell curl หรือเล่นพวกท่าที่ใช้แขนสองข้างพร้อมกัน เราจะเล่นแขนข้างเดียวก่อน แล้วค่อยพักแล้วค่อยเล่นอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะดูมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ แต่ก็ยังไม่ได้มี ประสิทธิภาพมากพอที่จะเฮ้ยเราต้อง weight ข้างเดียวตลอดตั้งแต่เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมาจาก ประสบการณ์ของสายนักเพาะกายด้วยที่เขาจะมีคอนเซปต์ว่า เอ้ย เวลาเราจะขึ้นประกวดช่วงที่ diet peak แล้วอะไรเงี้ยครับ ช่วงแบบก่อนประกวดเลยนะ กล้ามจะแตกๆกันแล้วอะให้เล่น weight ทีละข้าง เช่นแบบเขาเล่น leg extension เล่นขา ข้างทีละข้าง ดูมีความแตกมีความชัดของกล้ามเนื้อขามากกว่าการเล่น leg extension สองข้างพร้อมกัน มันคือคอนเซปต์ประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะไม่เจอนักเพาะกายที่เล่นขาทีละข้าง แต่ ขาผอมแต่ตัวอ้วน โอเค นักเพาะกายเขาต้องการลดไขมันทั้งร่างกายอยู่แล้ว อาจจะพูดแล้วไม่ใช่หลักฐานแน่ชัดนัก แต่ว่าในคนทั่วๆไป ลองมองได้เลยเพื่อนหรือคนในโซเชียลก็ตามที่ออกกำลังกายคลิปเล่นขาเล่นท้องเล่นนู่นนี่นั่น มีทั้งคนที่เล่นจบแล้วขาใหญ่ มีทั้งคนที่เล่นจบแล้วขาเล็ก มีคนที่ไม่ออกกำลังกาย diet อย่างเดียวขาผอม ก็มีดังนั้นกระบวนการของร่างกายของเราแล้วครับ จริงๆเป็นแบบนี้อะสมมุตินะ เราต้องการลดหน้าท้อง เราก็เลยตัดสินใจเล่นเล่นท้องอย่างเดียวก่อนโอเคนะนี่เล่นท้องปุ๊บ เล่นแต่ท้องอะเราจะเห็นว่าน้ำอะจะหยดออกมาจากตรงท้องอะสมมติน้ำคือไขมันหยดออกมาดุบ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 ออกมา อย่างนี้แต่ถามว่าส่วนที่ลดก่อนคืออะไร มันก็ลดจากข้างบนลงมาอยู่ดีถูกไหมครับอะเนี่ยนะน้ำออกจากพุง แต่ถามว่าพุงผอมไหมไม่มันลดจากข้างบนลงมาก่อน แบบนี้โอเคเนาะหรือเราไปออกกำลังกายเล่นแต่ขาอะแล้วก็จิ้มขาลงไป ปึ๊บ อ่ะ จิ้มขาและ เล่นแต่ขาเล่นแต่ขาเล่นแต่ขาเล่นแต่พุงเล่นแต่ขาเล่นแต่พุง ถามว่า เราจะผอมแค่พุงกับขาไหมก็ไม่เพราะว่าอะไร น้ำมันจะค่อยๆลดลงมาจากข้างบน การลดน้ำหนักของร่างกายเราครับหรือลดไขมันจากสัดส่วนร่างกายอ่ะจะมีคอนเซ็ปต์แบบนี้เลยมันจะค่อยๆลด เฉลี่ยลงไปดังนั้นถ้ามันลดลงมาถึงจุดที่อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วสมมุติอยู่ตรงช่วงตัวมันอาจจะไม่ได้ลดแค่ช่วงหน้าอกเราไม่ได้ลดแค่ช่วงแขนแต่ว่ามันเฉลี่ยลดดังนั้นถ้าจะให้มองให้ถูกต้องอ่ะเราต้องมองเป็นภาพแนวนอนคือเหมือนน้ำค่อยๆไหลออกมาทางนี้มากกว่าตืดๆๆๆผ่านมาดังนั้นมันจะเฉลี่ยลดตั้งแต่ ไหล่แก้มแขนพุงด้านข้างลงมาขาลงมาเท้ามันจะค่อยๆลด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 แบบนี้ โอเคเนาะแต่ผมไม่มีที่ตั้งเป็นแนวนอนก็เลยเขียนเป็นแนวตั้งให้ดูก่อนทีเนี้ย ไม่ว่าเราจะพยายามเล่นเฉพาะส่วนแค่ไหนก็ตามเราจะไม่สามารถลดเฉพาะส่วนได้มันจะเฉลี่ยลด ถึงแม้จะมีแนวโน้มในการฝึกบางประเภทที่บอกไปว่าโอเคอาจจะทำให้เรา ลดเฉพาะส่วนได้ดีขึ้นนิดนึงแต่คำว่านิดนึงตรงนั้นอ่ะมันไม่สำคัญมากพอที่จะ ลดไขมันทั่วร่างกาย ถูกไหมเราจะไม่สามารถเห็นคนที่ผอมแต่ขา ได้แต่ในวันหนึ่งที่คุณผอมมากๆแล้วแล้วคุณต้องการที่จะบิวร่างกายเช่นต้องการให้ขามันดูดีขึ้นก้นดูดีขึ้น ผู้หญิงหลายๆคนก็จะปั้นแต่ก้นไม่อยากขาใหญ่ทำนองนี้อันนั้นทำได้การเติบโตของกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนทำได้แต่การลดไขมันเฉพาะส่วนทำไม่ได้โอเคเนาะดังนั้นอย่างที่เห็นนี่ น้ำจากขาไหลตืดๆๆๆแต่ว่าสิ่งที่ผอมก่อนก็จะเป็นอาจจะเป็นพุงก่อนก็ได้ซึ่งอีกเรื่องนึงคือพุงกะทิตรงนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ลดได้ยากที่สุดเนื่องจากว่ามันเป็น ศูนย์กลางของร่างกายอวัยวะเพศของเราอยู่ตรงนี้อวัยวะสำคัญอยู่ตรงนี้เช่นตับม้ามพุง ปอดอยู่แถวนี้ดังนั้นตรงนี้ครับ มันจะเป็นจุดที่ร่างกายต้องการ อุณหภูมิที่คงที่ ดังนั้นมันจะเก็บไขมันไว้เยอะเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายอย่าลืมนะว่าร่างกายของเรามีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการทำงานถ้าเราตัวร้อนเกินไปเราก็ป่วยถ้าเราตัวเย็นเกินไปเราก็เสี่ยงที่จะเสียชีวิตอุณหภูมิตรงนี้สำคัญดังนั้น ตรงนี้ให้จำไว้เลยว่ายังไงก็ลดท้ายสุด นะครับต่อให้คุณแบบพุงแบนแฟบแล้วอะแต่จะเหลือตรงนี้นิดนึงและมันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ลดนะครับโอเคเนาะให้ดูอีกทีนี่บีบเลย โอเคนะหวังว่าคงจะเข้าใจแต่ว่าขอไม่บีบมากกว่านี้แล้วกันตอนนี้ห้องเปียกแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า